สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เย้ วันนี้นะคะเราก็จะไปตามหารถบ้านในฝันนะคะ ก็เป็นฝันของตาแต่ว่าไม่รู้คนอื่นจะฝันด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเด็กๆก็ดูตื่นเต้นมากเลยไหนเอซ่าอยากได้รถบ้านคันไหนไหนโชว์สิ รถบ้านของใครไหนพาวโชว์ให้ดูเด้อโอ้โห เห็นไหมคะ เห็นความตื่นเต้นของเด็กๆไหมคะ ก็น่าจะตื่นเต้นไปด้วยนะกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมไปช่วยกันเลือกรถด้วยนะคะ ไปค่ะ อากาศวันนี้ก็เซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ ขมุกขมัว แต่ก็ยังถือว่าเป็นอากาศที่ ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็มี พายุมานิดหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ไปได้ค่ะ พอจะใกล้ถึงแล้วฝนหยุดนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ
Nächsten Ausfahrt.
สวัสดีค่ะ ตอนก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ ดูรถนะคะ อันนี้มันจะเหมือนเป็นแค่ยี่ห้อเดียวนะคะ ไม่ได้มีหลายยี่ห้อ แต่เดี๋ยวไปดูกันก่อนละกันนะคะ ก็ต้อง โควิดใช่นะคะ ปิดหน้าปิดตา ตู้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคันนี้กันนะ โอ้โห โซนรถนะคะ ที่หันหลังมา มันมีข้างบนเก็บของนะคะ มันก็เป็นโซนครัว ทุกอย่างห้องน้ำนะคะ อันนี้เหมือนมัน not new ใหม่ ห้องน้ำ ประตู โอ้ที่นอน เลิศมาก ชอบ นี่ก็เป็นโซนครัวนะคะ ลิ้นชัก ตู้เย็นนะคะ ครัว อือฮึ นี่ก็เป็นอะไรต่างๆ ไว้ใส่ไมโครเวฟ ไว้ใส่ ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปกัน
Mama, darf das hier haben?
อันนี้เชิญเนาะ
Davor.
ไม่เอาไม่ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราไปต่อ
Man darf nicht immer gehen.
เขาจะปิดแล้วเรารีบไป อันนี้อะไร ใช้ตู้เย็นไหม ไม่ได้ แม่เปิดไม่ได้ Warte. Because can take out come in for make bed.
Ich möchte einen Wohnwagen.
อันนี้ dead ละ dead อะไรนะ เนี่ยอันนี้ 29 โดย
Das gefällt mich auch.